สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta ก็ได้มาเล่นบ้านเพื่อนนะคะ คนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหมือนกันนะคะ บ้านอยู่ใกล้กันนะคะ Tukta ก็เลยถือโอกาสมาเล่นบ้านเพื่อนพาเด็กๆมาเล่นด้วยกัน แล้ววันนี้นะคะ Tukta ก็จะมาชิม Apple Crab Apple หรือว่า Apple ขี้นกให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ จะมาชิมให้ดูแล้วก็จะบอกว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ Tukta ก็ได้เตรียมอ่าเขาเรียกอะไรนะน้ำพริกจิ้มกะปิ ค <laughs> ล้ายๆกับน้ำน้ำพริกจิ้มมะม่วงดิบนะคะ Tukta ทำมาด้วยเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ crab apple นะคะ ที่เอามาจากบ้านพี่บุตรนะคะ นี่ก็เลยเอามากินอยู่ที่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ <laughs> ส่งต่อกันนี่ ตอนนี้นางก็เริ่มแบบว่าสับมาเรียกอะไรนะ ปอกใส่ชามเพื่อที่จะชิม นี่ นี่ดอกไม้บ้านนางก็สวยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ คุณสามีนางซื้อมาฝากเพิ่นว่า โรแมนติกมาก ดูดูดูคุณสามีซื้อมา เขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย
ดอก Dahlias
ฮะ
Dahlias
ดาเรียส ดาเรียส แต่บ้านเราไม่รู้เรียกอะไรนะคะ เนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมค่ะเนี่ย ได้สีสันสวยมาก
ดาเลียหรือเปล่าถ้าเป็นภาษาไทยไม่แน่ใจ
เออ ดาเรีย ดาเรียส นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้าไป Google ดูเองว่าชื่ออะไร เดี๋ยว Tukta อาจจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เขียนไว้ในคอมเมนต์อู้เดี๋ยวจะชิมอันนี้ให้ดู อันนี้น้ำพริกกะปิ อะไรนะ พูดผิดอืม
น้ำพริกกะปิหวาน
ทำ น้ำพริกกะปิหวานที่ทำคล้ายๆกับจิ้มกับมะม่วงเนี่ยอืม
น้ำพริกน้ำปลาหวานน้ำพริกกะปิหวานใช่
ใช่อืม กลิ่นแล้วหอมชื่นใจมาก กดค้างไว้เดี๋ยวพี่จะชิม โอเคนะคะ เนี่ยค่ะได้แล้ว อืม เดี๋ยวจะมาตุ้ยตุ้ยนี่ นี่เว้ย น้ำลายแตกนี่ตุ้ย เอา นี่ อืม อร่อยอ่ะ อืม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 
เป็นไงบ้างคะ รสชาติมันเป็นยังไงคะ
อร่อย อันนี้ก็คือ crab apple หรือว่า ฝรั่งขี้นก <laughs> มองผิดอีกแล้ว
ว่าใครหรือเปล่านะ
ว่าใครหรือเปล่าฝรั่งขี้นก ว่าสามีตัวเองหรือเปล่าฝรั่งขี้นกเนี่ย อืม ไม่ใช่นะคะเขาเรียกว่า crab apple หรือว่า
แอปเปิ้ล
apple ขี้นกหรือว่าอ่าลูกแอปเปิลป่าแอปเปิลน้อย อืม อืม อือหือ เนี่ยค่ะ อืม คืออร่อยมาก อืม นี่นะคะ อืม อร่อย อร่อย โอ้ย ดูสิคะฝนตกเด็กๆก็ออกไป jumping กัน บ้านนางอยู่บนภูเขานะคะ วิวบรรยากาศสวยงามมาก บ้านคนไทยที่อเมริกาบ้านเพื่อน Tukta นะคะไอ้ you guys เปียกเปียก
Touch me.
You guys เปียกหมดแล้วไอ้โอ้
Look,
you guys soaking.
Elisha, Elisha's golden and I'm dark blue. I'm golden.
<laughs> You guys have fun?
Yeah.
<laughs> วิ่งไปโน่นแล้ว
Wait a minute.
Wait a minute.
We.
อันนี้นะคะ Tukta จะมาจิ้มกินกับต้นหอมนี่ ถ้ากินกับต้นหอมจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะกินดู ไหนๆก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวจะกินโชว์ไปด้วยนะ อืม
Wow, what's that?
อืม
Epic
อุ้ยมันจะไม่ร่วงใช่ไหม
อืม อืม อร่อย
อร่อยไหม
อืม
อืม
You
อร่อยลูก
don't know how to play this? Yes, I do.
อืม
Be.